The Master Coach Academy อยู่ที่สถานีแห่งความสำเร็จ สุดยอดมนุษย์ยุคดิจิตอล ผู้แปรเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นโอกาสและความโชคดี ในความยากลำบากนั้นมีโอกาสซุกซ่อนอยู่ มนุษย์ยุคดิจิตอลไม่ได้ถูกนิยามเพียงด้วยสมาร์ทโฟน แพลตฟอร์ม หรือปัญญาประดิษฐ์ หากแต่ถูกนิยามด้วยความสามารถในการตื่นรู้และแปรเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นเส้นทางสู่การเติบโต หนึ่ง จิตวิญญาณในโลกดิจิตอลในห้วงคลื่นข้อมูลอันไม่สิ้นสุด มนุษย์เพียงที่จะหลงลืมเสียงแท้จริงในใจตนเอง แต่ผู้ที่เป็นสุดยอดมนุษย์จะไม่จมอยู่กับเสียงรบกวนเหล่านั้น หากจะใช้มันเป็นกระจกสะท้อนความจริง พื้นที่โซเชียลคือแบบทดสอบของการไม่ยึดติด กระแสข่าวคือการฝึกแยกแยะสัจธรรมจากมายา เทคโนโลยีคือเพียงเครื่องมือ แต่จิตคือผู้ควบคุม มนุษย์เช่นนี้จะไม่ถูกกลืนโดยโลกดิจิตอล แต่จะใช้มันเป็นเวทีแห่งการปลดปล่อยพลังงานสร้างสรรค์ สอง มิติของจิตวิเคราะห์เงาและการปลดปล่อย ซิกมันด์ฟรอยด์เคยกล่าวถึงจิตไร้สำนึกว่าที่เป็นที่เก็บซ่อนความกลัวแรงขับและบาดแผลที่ยังไม่ได้การเยียวได้รับการเยียวยา ส่วนคาร์ล กุสตาฟ ยุงได้อธิบายถึงเงา Shadow ว่าเป็นด้านที่เราปฏิเสธในตนเอง ในยุคดิจิทัลเงาของเราปรากฏบนหน้าจอในรูปแบบต่างๆ ความอิจฉาเมื่อเห็นชีวิตคนอื่นที่ดูสมบูรณ์แบบ ความโกรธจากคอมเมนต์หรือความว่างเปล่าจากการเสพติดการเปรียบเทียบ แต่สุดยอดมนุษย์จะไม่หนีเงาเหล่านั้น เขาจะเผชิญหน้ากับมัน รับรู้เรียนรู้แล้วก็แปรเปลี่ยนมันเป็นพลัง เพราะในเงานั้นเองซ่อนโอกาสแห่งการตื่นรู้ สาม การข้ามพ้นด้วยสติและปัญญา มนุษย์ผู้ตื่นรู้ในยุคดิจิตอลจะใช้เครื่องมือสองประการเป็นดั่งดาบคู่ใจสติ อยู่กับปัจจุบันโดยไม่จมกับข้อมูล ปัญญามองเห็นแก่นแท้ของทุกปรากฏการณ์ว่าเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นและดับไป โดยสองสิ่งนี้เขาสามารถซ้อมตายก่อนตายได้ทุกวัน ตายจากอัตตา ตายจากมายา เพื่อฟื้นคืนในความจริงอันไร้กาลเวลา สี่ โอกาสที่ซ่อนอยู่เสมอดิจิตอลไม่ใช่เพียงโลกเสมือนแต่คือสนามแห่งการฝึกจิต ความสับสนพัฒนาเป็นการแยกแยะ ความโดดเดี่ยว พัฒนาเป็นการเป็นความเชื่อมโยงภายใน ความยากลำบากก่อกำเนิดโอกาส ดังที่ไอน์สไตน์กล่าวไว้ ในความยากลำบากนั้นมีโอกาสซุกซ่อนอยู่ ความยากนั้นคือประตูที่พรางตา ส่วนโอกาสคือเพชรที่รอการค้นพบ บทสรุปมนุษย์ผู้เป็นสะพาน สุดยอดมนุษย์ยุคดิจิตอลจึงไม่ใช่ผู้ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่คือผู้ที่เปลี่ยนความยากลำบากให้กลายเป็นโอกาส เปลี่ยนเงาให้เป็นแสง และเปลี่ยนโลกดิจิทัลให้เป็นเวทีแห่งการตื่นรู้ เขาคือผู้ที่สามารถยืนหยัดอยู่ท่ามกลางคลื่นแห่งข้อมูลและมายาโดยไม่ถูกกลืนหายไป แต่กลับกลายเป็นสะพานแห่งสติปัญญาที่เชื่อมโลกเสมือนกับความจริง สูงสุดแห่ง จิตวิญญาณ Meeting Warp Coach โค้ชส่วนตัว วี วี ไอ พี ที่พัทยาสำหรับการฝังชิป ดี เอ็น เอ จี พี ยู โปรแกรมถอดรหัสลับจิตเร่งด่วน by Master สถิตธรรมเพ็ญสุข The Master Coach Academy โค้ชส่วนตัว วี วี ไอ พี ที่พัทยาการเดินทางเหนือกาลเวลาเพื่อปลุกจิตวิญญาณสู่ระดับ ดี เอ็น เอ จี พี ยู ล้ำค่ากับโปรแกรมถอดรหัส ลับจิตเร่งด่วนโดยสถิตธรรมเพ็ญสุขผู้สร้างปรากฏการณ์ปรากฏการณ์แห่ง The Master Coach Academy นี่ไม่ใช่การโค้ชธรรมดานะ แต่คือสุดยอดวิชาทางจิตวิญญาณระดับ วี วี ไอ พี ยุคดิจิตอลที่เชื่อมคุณเข้ากับแก่นแท้ของจักรวาลอันล้ำลึกเสมือนการฝังชิปแห่งการตื่นรู้เพื่ออัปเกรดสมองจิตใจและจิตวิญญาณสู่ความเร็ว วาร์ปควอนตัม จี พี ยู ณ เมืองพัทยาท่ามกลางพลังงานทะเลและฟ้าคุณจะได้สัมผัสกระบวนการถอดรหัสจิตที่ออกแบบเฉพาะบุคคลเพื่อเปิดพลังแฝงใน ดี เอ็น เอ และปลุกการตื่นรู้สุด ในเส้นทางชีวิตเหมาะสำหรับผู้ที่พร้อมแล้วเท่านั้นนักเดินทางจิตวิญญาณผู้นำที่ต้องการทะลวงขีดจำกัดผู้แสวงหาความจริงแท้เหนือมายาผู้ปรารถนาความสำเร็จขั้นสูง วี วี ไอ พี Private Coaching Experience Spiritual ดี เอ็น เอ จำนวนจำกัดสำหรับผู้ที่จักรวาลเลือกแล้วเท่านั้น เพราะนี่ไม่ใช่การเรียนรู้แต่คือการวาร์ปจิตเพื่อก้าวข้ามจากมนุษย์ไปสู่การเป็นผู้สร้างโลกใบใหม่ ฝังชิปส่วนตัวกับครูสถิตธรรมเพ็ญสุข ไลน์ แอด Master Coach Hotline ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก